Baseball game. We are so serious.
On the cam.
Yeah, she want to find boyfriend.
Yeah, no. <laughs> Big dog, small dog.
Big dog, small dog.
小狗。
小狗。
大狗。
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องจูนจูนมินนี่เนี่ยนะคะ วันนี้นะคะ จูนนะคะก็จะพาไป vlog ซึ่งจะเป็น vlog ที่เราจะไปดู เลยนะ
Baseball game.
Baseball game กันซึ่ง vlog ที่แล้วนะคะ คือจูนไม่ได้ดูเพราะว่ามัน ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไม่ได้ดูใช่ไฟก็เลย cancel นะคะวันนี้ค่ะก็เรานะคะก็จะไปดู baseball game กันซึ่งจูนก็ยังไม่ได้แต่งหน้าค่ะเพราะว่าจูนจะไปแต่งหน้าบนรถค่ะเพราะว่าไม่ทันแล้วนะจ๊ะอันนี้คือเป็น outfit เรา ไปดู baseball game กันค่ะ Hi ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะ
We'll get you hats too.
ซึ่งมาที่สถานที่เดิมอะไรก็คือจะเดิมๆหน่อย Go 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 แต่วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ
No, I choose many.
ไม่คนพันอยู่ ตอนแรกนึกว่าน้ำหกใส่ที่ไหนได้กางเกงไม่แห้ง ใช่ปะ Girl talk
Video or
วิดีโอ
Okay. Video.
ทุกคนคือร้อนมากวันเนี้ย
Yay! Baseball game!
We are doing
Baseball Game.
what we are doing.
Oh,
What we are doing?
Selfie. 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 Every time, every time.
ไปแล้วค่ะ
โอเค
ไป
ปังมาก Professional ด้านกล้องมาแล้วนะคะ เอกนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
เอก producing ค่ะ แต่ว่าถ่ายรูป โอเค โอเค
โอเค โอเค
เคโพสไป
What pose? What pose? I don't have pose.
อย่า
Girlfriend, girlfriend Korea. Yes. โอ้โหของกินคือวันนี้ปึ๊บปึ๊บ นักกีฬาหล่อมา Everything good?
Yeah, I'm starving.
Everything good? What you eat? Mati dog?
Hot dog with cheese.
Okay. <laughs> What that is called?
Mountain Dew.
Oh, Mountain Dew.
Fries. Yeah. Everything.
Everything is same.
Yeah.
Probably also Beanie. <laughs> รอดูการแข่งขันไปนะคะซึ่งตอนนี้คือจูนหิวมาก
The gentleman with the gray pants is called the umpire. If he goes like this, it's a strike. If he doesn't do anything, it's a Slater's is closed on
พี่สเลเตอร์โค้ชคนที่สี่ You know what happened of match before? My friend want to show your face on TV.
Yeah, I want.
You want to say
Say what?
something <laughs> about match before?
I want on the cam.
Yeah, she want to find boyfriend here.
Yeah. <laughs> No. I have a boyfriend in Taiwan, not in America.
Yes. ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะหลังจากดูแมตช์ไป
ก็รู้สึกว่าหล่อหล่อจัง ถามมาโบแมน
ค่ะ อะไรเกิดขึ้นใน What Happened ดูดูอีพาวดูพาวดูพาวดูมันเด็กดูมันเด็กทำไม สนุกไหม Good คือ nothing.
Sup, bro? Sup, bro? Sup, bro?
She find boyfriend in America.
Okay.
ทุกคนคือ มันหิวมาก แล้วตอนนี้คือทุกคนเวลาแบบมันน่าเบื่อมาก เออคนมันวิ่งแล้วมันมืดแล้วอะแล้วมันก็แบบ น่าเบื่อไม่น่าเบื่อรอบเนี้ยมันอาจจะแบบ Get back, come on.
เพลงสนุกด้วย
แต่แกนปลาของเราไม่รู้นะคะ <laughs> Don't be shy. Don't be shy. Yes, nobody know you. And you want to dance?
I want to dance. I need a girls dance.
Yes. She want to show on your TV.
โอ้ชนะไปค่ะ โอ้นะดูจบแล้วก็คืออีโทเรโดก็คือชนะนะคะ ชนะไปแบบสวยๆ คือที่ก็เป็นที่โทเรโดอยู่แล้ว เป็นไงคะการแข่งขันเที่ยเลย
Mascot.
ดูรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง How about you
You were the mascot?
today?
I was a mascot in high school. Yeah.
What about เฉียวโก
小狗 it means
Meanings
dog.
Dog.
Dog. Small dog. Yeah.
เฉียวโก
小狗。
เฉียวโก in Taiwan
Yeah.
and China.
It's
How?
same.
Oh, same.
Yeah.
เฉียวโก
Mommy.
猫咪puppy or cat?
Cat. Mommy.
猫咪猫咪
Yeah. 小狗。大狗。小 is small, 大 is big.
อ๋อ ตา is big.
Big dog, small dog.
Big dog, small dog.
小狗。
小狗。
大狗。
Sure. We're gonna cross the street this way. Doug said he was going.
ไปค่ะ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 ชีวิตคอนเทนต์ไปค่ะไปค่ะไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการที่จบเกมที่เรียบร้อยนะคะ และจูนนะคะก็น่าจะกลับบ้านนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ จะแซ่บจะเด็ดขนาดไหนนะคะ ก็ติดตามคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จูนด้วยนะคะ บ๊ายบาย